สวัสดีค่ะ ส่องอีสานสัมพันธ์ค่ะ มื้อนี้ยายป้อมมาหาเก็บจูด โอ้ยอ่อนซ้อนภูเขางาม พูดน่ะ หมอลำก็มีเด้พี่น้อง มาชมวิวค่ะวิว ทั้งภูทั้งเขา จักหมองใดบูบ่ฮู้จักฮ้อนหมอง ผู้ใดอยากมีความสุขทางจิตใจมาเด้อ ไม่ไงไหลกับมวนแท้ พูดน่ะ เออบ่เมื่อยเด้ พี่น้องเอ้ย ตรงแหน่วิวภูเขา งามคักงามแน่ อืม เห็นผักหวานเอิ้นในเด้อไม่ไงอันนั้น สิพะปีนต้นผักหวาน โอ้ยเมื่อยเมื่อยเมื่อยพี่น้อง เศร้าเมื่อยเศร้าเมื่อย ขึ้น เทิงภู โอ้ยไม่ไงไหลปิวปิวแวนแวน
เอาขึ้นไปภูไปผาเอาหมาไปนำไปได้กะแต่หมามันยืนแต่แลเพราะว่าเขาแต่มันแล่นเขาโกน
นั่น อืม อืม ยาวไปอีกนะแม่อย่าหันอย่าสั่นเลยแม่
โอ้ย
เฮ้ย
มันเมีย
หูจักบอว่ามันเมื่อยติ
อยากบอกว่ามันเมีย
โอ้ยวิวพี่น้องวิว วิวทิวทัศน์เย็นจ้วยจ้วยแต่ว่าคนฮ้อนฮ้อน โอ้ย ภูเขา ดูวิวทิวทัศน์ โอ้โหโห เมื่อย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  นั่นดิ
เออ เออ เออเออ
เศร้าเมื่อยเนี่ยถ้าข่อยเศร้าเมื่อยเนี่ยถ้าข่อยเมื่อย โอ้ยขึ้นหม้อหม้อ พากันขึ้นหม้อขึ้นผู้ เมื่อยพี่น้องเมื่อย โอ้ย เดี๋ยวลง ทางใต้ ยายป้อมพามาชมวิว กินลมชมวิว ตอนนี้หิวน้ำพากันขึ้นเมีย พากันย่างขึ้นเมียหิวกินน้ำก่อน จังสิพากันลงมาใหม่ โอ้ย ฮอนฮอนฮอน ยายหน้าเอ้ย เปิดพัดลมให้แน่ยายหน้าเอ้ยฮอนฮอน เศร้าเมื่อยเด้อพี่น้องเศร้าเมื่อยเฮ็ดแนวกินกินข้าวนำกันได้ว่านี่ โอ้ยยังเป็นแต่แซ่บมันหยังแม่ใหญ่อันนี้เพิ่นเฮ็ดเป็นผู้เฮ็ดพุ่นน่ะแม่ครัวเฮา
สิแกงอันผักหวานใส่เห็ดใส่โจ
แกงผักหวานเฮ็ดก็ไปเก็บเอาเด้อนี่พี่น้อง
ดเห็ดก็เห็ดเก็บ
เก็บมาเด้อนี่เป็นคอน
ผักหวานก็เก็บอืมยอดโจดยอดโจดปอกแล้วอืมอืม
เบิ่งเบิ่งยอดเบิ่งยอดโจก เป็ นปอกแล้วพี่น้องพูน
อืมพุ่นน่ะเห็ด
พุ่นน่ะพุ่นน่ะเออน้ำยานางก็
อืมน้ำยานางก็เฮ้ยแล้วเรียบร้อย
ยองเฮ้ ยหัวหน้าใหญ่เฮา
อืมหัวหน้าใหญ่
ผู้เพิ่นเฮ็ดแนวกินประจำ ผู้ใดจะว่าเอาหมู่เจ้าคอมเมนต์มาเลยเด้อนี่
อืม
ว่าแม่นผู้ใดหันหน้ามาข้างหน้านะจ้าหนาจ้า
ว่าผู้ใดติ
เอ้ยนี่ผู้ช่วยเด้อค่ะ ผู้ช่วย ผู้ช่วย
อืม
เออ ขาดบ่ได้มันอันอันฝาเขียวงมเด้อค่ะขาดบ่ได้
อันนี้เด้อค่ะอันนี้เด้อ
ขาดบ่ได้เด้อพี่น้อง
อืมขาดบ่ได้
เออฝาเขียวงมเอ้ย
อืม เพิ่น
อัน
โหดแล้วบ่
เพิ่นผู้ปอกก็มี
อันอันไทยนั่น
ขา
ซุปปอกอยู่ก็มี
เบิ่งแหน่ จังสั่นก็เป็นเบิ่งแหน่จังสั่นแหม
ซุปปลาขาใส่ปลาขาเฮาดิโอ้ปลาขาหุดแล้วหุดแล้วแล้วแล้วลายเฮ็ดแล้ว
เออ นี่เด้ลาเก็บอยู่ อืมอ่าลาเด้อ
ลายเฮ็ดงามงาม
เอานี่ไม่ยนะ
อืมอืมเอาใส่ของข่อยล่ะคือบ่เฮ็ดใจ
<laughs> เอาพอแล้วกินบ่หมด
ข่อย
กินบ่หมดกินบ่หมด
จักว่าใส่บ่ของข่อยก็ได้ข่อยว่าเออ
แม่ใหญ่อันนั้นเจ้าปอกหยังเจ้าปอกโจด
ปอกโจดอืมยายปอกโจด
เฮาเจ้าเจ้าปอกโจดเฮาเจ้าปอกอันนออันกะนอเพก เอา
อืม
<laughs> เหมือนเดิมค่ะ
อืม
แม่ใหญ่อันนี้นี่ขาประจำเลยค่ะ
อืม
นี่กับสองแม่ใหญ่นี่ แม่ใหญ่อันนี้นี่ค่ะว่าขาสองขาได้นี่ ร่วมกันเป็นจังไดบุ ไปน้ำกันดีคักดีแน่เฮ้ย
มา
บ่แม่นขาไผ่ขาไฮโล แต่เป็นขาคนนี่ล่ะ ไปน้ำกันประจำเด้อค่ะไปหาอยู่หากินปลาขี่รถมาภูมาผาเพราะกันกินข้าวอยู่เฮียนบ่แซ่บ ผู้เฒ่าเนาะ กินข้าวอยู่เฮียนก็บ่แซ่บมาหากินข้าวปลา เนี่ย พุ่นผู้ดังไฟก็มีอันดังไฟแล้วแล้วก็สิมอดให้เพิ่นอยู่ดอก ย่านเพิ่นให้ดังไฟแกงอันหน่อไม้ซื่อๆดอก ยามแล้วจบก็ปิดไว้อยู่ เบ้
โปรดเลือกโปรดเรียก
ย โปรดเลือก
เบอร์ยี่สิบ
เบอร์ยี่สิบ
ภาคใดภาคศาลาริมทางภาคศาลาริมทาง
ภาคใด ภาค บ่
เขตป่าสงวน
อันเขตใดอยู่เขตป่าสงวน <laughs>
คุณทักทายไว้ตลอด
เว้ออันอัน
ไปแต่หมา
<laughs> วายไปแต่หมาบ่ไป
ว่าไปแต่หมาฉันไปได้แล้วหมาอยู่กลางทางกว่ากันสิเตะมัน
เบอร์นั่นเบอร์ เบอร์นั่นเบอร์ยี่สิบสาม
<laughs>
ตา
เบอร์เบอร์ยี่สิบสามบ่
อืม
เออเบอร์ยี่สิบสามตัว
เออคุณทักทายไหวตลอดเด้อพี่น้อง
อืมอยู่ภาคศาลาริมทางเด้อโปรดเรียกโปรดเรียก
ฮะ
อืม พระยายหันกี่ทีบ่
นั่น
วิทูลประสานสันล่องหันกี่ที
เว้ยคือเว้าคล่องแท้แม่ใหญ่นี่แหม
โอ้ยตัวนะโอ้ยตายบักตกน้ำแม
อืมโอ้ยตายนกนะโอ้คันเหล้าหายไม่เสียดายเอ้า
่
ผัวตายไม่เสียดายเท่าเหล้าหกพุ่นเด้นี่
คำพูดตลกเดียว
นั่น
บ่จักบ่
ก็ต้องนอนเดียว
นั่นเห็นบ่
มีลูกมีเมียแล้วทำไปเสียใจ
พอสหราชตัวหนึ่ง
<laughs>
ว่าอาจจะให้มา
บ่ได้เด้ขาดบ่ได้เด้อห้ามเฮ็ดเหียเด้อคันเฮ็ดเหียนี่เจ้าของเฮ็ดเหียบ่เป็นหยังคันหมู่เฮ็ดนี่เตรียมตัวตาย
ขาดบ่ได้ อืม เจ็บตัวตาย
<laughs>
ข้อขาดโอ้ลืมล้าง
ฮ้อนแล้วเด้แม่
อันนี้เจ้าเด็ดแล้วติ
จ้าคิดว่า
คิดว่า <laughs> มันลงท้ายว่าคิดว่า
คิดว่า ล่ะพากันไปหาโจทย์หานะมา
คิดว่าเพิ่นจังตอบ
นี่ละเด้อมาเด้อกินข้าวปลาแซ
กินปลา แซ่บ่แซ
บๆอื่
บปลาน้ำลายเฮีย
ม งำง่ายไก่
มาเด้
งำง่ายไก่
อ งำง่ายไก่คนน่ะเอ้
อื
ยอ่อนอัวรัวเนาะ
ม
ปลาใหญ่ไหลคืออ่อนดีแท้วะ
วันดีแต่เด้ออืมนี่ละอืม
เนาะ ผู้เฒ่าเป็นคนปอกเฮาเป็นคนแจงคอยเป็นคนเบิง
อืม ใช่ถูกต้องอืม
<laughs> เฮาเป็นคนเบิง
เบิ่งเคียงใส่ด้วย
ผู้น่ะเครื่องผักหวานก็มีได้อพี่น้องไปเก็บผักหวาน
ผักหวานก็มีปลาอีตูเด้อนี่เด้อใส่บ่อีตูก็มี
ขาดอย่างเดียวขาดอย่างเดียว
ขาดหยัง
ขาดหยัง ขาดไข่มดแดง
ใช่
ผู้ใดสิไปย่อแย่ไข่มดแดงให้เฮา
ลืมออกมานำซะละมื้อคืนนี้
โอ้ยไข่มดแดงแหมเนาะ
เอา มันไปหยังบัดนี้
นั่งกิน เอาก็ไปหาฟืนตัวเนาะ
หาฟืนหยังพอเลยนั่น
แย่เข้าไปซะมัน
ไปหยังก็จะสิไปคิดต่อเพิ่นซั่นบ่
บาทที่นี่แล้วไปหาฟืนอีกอยู่
โอ้ยเนาะ ว่าสะดอกให้คอยเป็นผู้เฮ็ดบ่บัดติ
อืม
โอ้ยกับบาดตีลูกเนี่ยแม่อุตส่าห์อันนั้นแล้วเด้คอมเมนต์แล้วเด้ว่านี่ล่ะแม่ครัวหัวหยง
แม่ครัวหัวหยุ่ง
เออ แม่ครัวหัวหยงเด้อพี่น้องเออ ดังไฟ
บ่บ่บ่เงินหยังได้ให้ลูกไปส่งลูกสองลูกคืออ้วนแต่แม่ก็อ้วน
<laughs>
ที่คือคืออัดรถไปเบิดซั่นเด้ว่าเขา
ไผล่ะ
เมื่อวานนี่แหม
พูดน่ะเตาขี้ไฟ
พูดอีอันนั้นบ่
อีนกนกอีแยงกับ
ลูก
อีนกเอี้ยงกับอีอันนั่นบ่
อีไอ อืม
แม่ก็อ้วนลูกก็อ้วน
อืมลูกอ้วนสองอ้วนแหม
อืม พูดน่ะ กินกินแบบอีสานบ้านเฮาคักๆเด้อพี่น้องเอ้ยดีคักดีแน่เตากับเตาขี้ไฟโอ้ย
เขาทอดกินเขาว่าแซ่บๆได้เขาบักโต
อีหยังกินหยัง
อิหยังทอดไม่เง่า
เอาแม่เงาทอดเออก็แซ่บอยู่ดอกคันบ่เคยกิน
อืม
อืมโอ้กูขึ้นฮอดหม้อเด้บาดนี้หม้อขาวๆพี่น้องเอ้ย
ไม่เป็นไร
หม้อดำๆขาวหมด
อืมดีละอืม
แกง ยอดโจดยอดเห็ดบดพู้นแหล้วพี่น้องหาเก็บเห็ดบดก็ได้เห็ดบดนำ
ที่ติด
ได้หยังมาจับยัดใส่กันหมดซุอย่างซุแนวตีแตะกนเบ้าบ่ถึงว่าหั่นคันกลเบ้าถึงได้การได้เนาะใหญ่ไหลเนาะ
อืม อืมอืม
เฮา
ไปฝากเขาขายด้วย
เฮ้ยเจ้าสิขายหยัง
ขายผักหวานกับโจ
โอ้ยใบตองกุงอยู่ทางใดก็สิไปหาใบตองกุงมาให้ดอกปอกให้มันได้ซะก่อนเจ้าพูดแล้วเอาคือลุคือปวดไว้แท้ออกออกล่ะเฮียนะเอ้ยไงไหลปวดออกออกแล้ว
เอา แล้วก็จะจูดลง
เป็นน้ำกินเหล้าจังว่ากินน้ำอยู่เพราะเดี๋ยวดู
มันหอนในบ่หอนในบ่
แล้วแม่พ่อใหญ่ตู้
เด้
มันยังบ่อบ
อันผักหวานพี่น้อง เก็บผักหวานแล้ว
มันยัง
เฮาก็เอาตองห่อไว้
ก็มาอ้างกัน อ่อนๆอ่อนๆอ้วรั่ว
นี่แม่เฮาแม่ไว้จั่งซี้มันแห้งแหม
บ่มา
บ่พึ่งซื่อๆวังหัน
อันละหมายถึงว่านั่น
มาข่อยสิเฮ็ด
บุ้ยมาปั่นกันบาทที่นี่เอา
อืม
พากันปั่นกัน พี่น้องเพิ่นเก็บมาแล้วแล้วอยู่ในโคกในป่าเด้อพี่น้องนี่เด้อ
เด้อเดี๋ยวก่อน
พูดเดี๋ยวเห็น
เออเอาปั่นกันเด้อ
ตรงกู
อัดแกงเฮาใกล้สิสุกไป
ไปแล้ว เดี๋ยวข่อยอันนี้ก่อนข่อยใจ
บ่
เอาใส่ถุงก็ได้บ่มีตองก็ได้
โอ้เออเอา ใบตองกับบ่อันนั้นพุ่นน่ะ พดลวงลวง ใกล้แล้วใกล้สิสุกแล้ว
พูนเด้พูนพูนเดี๋ยวเห็นอยู่พูน บ่ไกลนั่น
บ่ไกลดอก นั่นเขาเจ้าเก็บผักหวานมาเขาเจ้าก็มาปั่นกันกินแล้วบาดนี้พี่น้องเอ้ย อ้ายน้องเขาเจ้า
เอาหมู่เจ้ามีวิธีใดเอาบาดนี้
อืม
ซั่นดอก
ค่อย
เข็มกัดว่า
เอาใกล้สิสุกแล้ว เก็บผักหวานใส่ไว้พี่น้องบาดนี้
เออ
ตื่นเช้ามา
ใส่ผักหวาน
นี่ตัดเล็บข่อยตัดเล็บบ่ได้
อืมมันนี่แกง เว้ยเป็นตาแซ่บแท้ว่า
ข่อยเห็นแต่มีดข่อยมาปาดตืมอีก
ใส่ผักหวานสดสดใหม่ใหม่
ข่อยบ่ให้มันนั่นเด้
ปั่นกันแล้วแล้วก็มาแกงสู่กันกินที่มันเหลือ
นี่วะมึงมาสิสู่กูซั่นดอกแต่สิเฮ็ดมันก็ดูว่า
พี่น้องเอ้ยไปเก็บผักหวาน
พ่วมไปเก็บก็แล่นญาติกัน
กินผักหวานสดๆนี่เป็นยังไงเจ้าว่า
เออเอา
โอ้ย
อร่อย
แม่ครัว
นี่เท่าไรกับปันกันกินอย่าปันกินกัน
แม่
เดี๋ยวนะ
ปั่นกินกันอย่าปั่นกันกิน เป้าผิด เป้าไม่ผิดเป้าไม่ แม่นยอดจูด
พอแล้วพอแล้วพอแล้วว่าที่
นอจูดนอผักหวาน
อืมโอ้ผักหวาน อ้าวพอแล้ว
หอมแท้ว่าไม่ไง
อื
คือหอมแท้
มน่าอร่อยจังเลย
เนาะหอมเนาะมันใหม่เนาะจ้ะปรุงเลย
ปรุงเนาะ ปรุงเลยค่ะ
ปรุงเลยค่ะ
น่าอร่อยจังเลย
โอ้ย
เดี๋ยวข่อยสิจิ้มเคียงออกข่อยสิจิ้มเคียงเคียงออกให้มันมันสิฮ้อน
น่าอร่อยคนปอกกระปอก เคี่ยมเคี่ยงเคี่ยงออกเคี่ยงออก
เอ๊ะจะไปแต่กินข้าวกรีแท้
แม่คือแดงแท้คือแดดแท้ กินแม่นกลางแสงแดดอันเย็นฉ่ำนี่ละเอามึงนี่โลดเนาะ
ง่ายบ่ อันนี้โลด
มันค่อยกินข้าว
อืม
กินข้าวแล้วแล้วเขาก็ข้าวไปอีกคือเก่า
ก็ฟ้าวไปหาอีกติ
เอา
ไปหาอีก
เอายายป้อม
จ้า
ชิมสิ
ชิมเอาเจ้าชิมเลย
ชิมดูจะ ชิมดูจะรู้ว่าอร่อยเอามาช้อนก่อน
ชิมเลย คือเจ้าเจ้ากินรสเดียวกันกับข่อย
บ่
เอาชิมเลย
บ่เอาหลายดอกได้จักขายจักสี่ห้าร้อย
จัดเลยค่ะจัดเลย
ของ
อืมไปหาอีกจักหน่อยเนาะยายตื่นนะ ถ้าได้อีกจักตืมกัน
ว้าย ไปรถ
พอพอพอ
เฮ้ย
ยากดอก
เอาเทใส่ใส่นอกบัดที่นี่
เอาเอาเอาใส่ใส่สองถ้วยก็ได้
สองอยู่บ่
สองถ้วยแล้วค่อยบ่เยอะ
ตัวใหญ่นะ
กินข้าวสวยแล้ว
นี่เด้ซ้ำ
เอา
เตรียมกัดหลังเอาไปที่
คือมันนั่นบ่
เออ ใส่ซ้ำก็ได้นั่นใส่โลดนั่นซ้ำนี่ก็ใส่ซ้ำนั่นก็ใส่
โอ้ยกูรักคนได้ป่ะนี่วะ
เนี่ยใส่สองซ้ำนี่ อืมนั่นเด้เฮ้ยก็กินอยู่ป่าเนาะเขาก็กินจะเฮ็ดพิถีพิถันได้แม่มันสิบ่แซ่บ
ใส่สองสามบ่
จ้ะ สองซ้ำได้แม่เนาะ
คือบ่ไว้ถ้าล้างมือวะ
บ่
อ่านดอก
บ่ต้องดอกบ่อืดดอกแนวล้างมือ
กินข้าวสวยแล้วว่าจิคนเนาะ
ผู้ใดซ้ำงามๆผู้เกิดล้างมือได้
เตรียมกัดแอว ไปในที่
ควรเอาเศร้าเด้อผู้เฒ่านั่นเศร้าเด้อ เศร้าเศร้าผู้เฒ่ามากินข้าว
เพิ่นบ่มักคำแม่ใหญ่อันนี้
ใส่นี่บ่เฮา
จ้าจ้าใส่เลยใส่แม่ใส่
ขอเดียวก่อนเอาซ้ำมันขึ้นหลายอยู่ซ้ำ
แล้วไง
เออได้อยู่หำ พอได้กินนั่นละ
มันหน่อยเนาะเอาใส่นี่ล่ะ
อ่ะใส่
ใครก็อยู่บ้านอยู่
ใส่ใส่เข้าไปใส่เข้าไป
เรียนว่ายังมาได้หน่อยให้ถามเฮาดีเนาะ
อืมเข้าเจ้าคือดีแท้ว่า
เด็กน้อยทางนี้เขาฉลาด เขาเว้านำคนเป็น
อืมเอากองไว้เด้อ
อันมากก็พอ
อืม
ทั้งพ่อทั้งแม่นั่นแหล้ว
อ้าวก็สลัดคือกัน
เออเจ้าถามมาถามผิดบ่ มาผู้เดียวได้ไง
ป๊าด
มันสิเข้าเมียเบิ่งเมียมัน
เงียนผู้ใดเอา
พ่อกับแม่มันบ่ทันเมีย
ป๊าดตักใส่ซ้ำเลยเด้พี่น้อง
บ่แล้วเมียมันอยู่เรือนสิบ่อยู่เรือนผู้เดียวนั่นบ่
กินในป่าในดงคักแน่ใส่ซ้ำเลย ป๊าด
กินที่แสงแดดค่ะนั่งถุงปุ๋ยค่ะ
กลางแสงแดดอันเย็นฉ่ำเทเลยจ้ะแม่
เดี๋ยวรอสักครู่
เหรอ รอสักครู่ใจฮ้อนไหมคะ แม่ครัวใจฮ้อน โอ้
เป็นไง
มานะมานะ ใส่ซามกะละมังนะมานะ เอ้ย
อ่าบัดทีเนี้ย
เข้าไปแม่เข้าไป เพราะนี่อันนั้นเอารถไปใส่
มีดไผเหยียบมันหักซะเนาะ
เกียบเนี่ย เกินซะว่าอยากหลีกไกล
มันจักบาทแน่
อ่า
ลุงเพิ่นเอาให้ตัวนั้น
มันหักจัก
อ่า
ข้านเพิ่นเพิ่นเห็นเพิ่นเห็นมาบ่เข้าเพิ่นเลย
เอา ที่เขาดิ
เอาพากันกินอย่างเดียวว่ามีติ๊
เอาให้พ่อข้าน
ที่เขาเขาดิ
บเขา
ที่เขาอยู่หน้ารถ
เดี๋ยวจังไปเอา
จังบอกพ่อใหญ่เตี้ยวลงมา
ไปตื้อเอาติ๊บเขามาเนี่ย
เขาข่อยข่อยอุ่นเขา
หนึ่งไม่กับว่าในคอ
อุ่น <laughs> อย่าว่าอุ่นเด็ดดิ
อุ่นๆหลาย
กันมีข่อยอย่าว่าอุ่นเตี้ย
<laughs> เจ้าหูว่าอีหยังเป็นอีหยังแน่
ข่อยอย่าว่าอุ่นคือแม่ข่อย
เอาติ๊บเขามาเนี่ย ก็สั่นไม่ไงบ้า
รีบเข้ามานำอยู่หน้า
เอาข่อยบ้านผู้ใดเบาอยู่หัน เออติ๊บเขาข่อยกับพร้อมได้เด่นใส่ผู้เฒ่าเอาบุญ ข่อยสิ เฮ้ยคักขนาดคักขนาด แจง เออนั่นดิ
นี่เด้แม่ข้ามือ
หมออันนี้ อันนี้คือการสิกินข้าว มาลองปองแมง
ไม่ได้ไปเอาไปกู้ไปนะ
อืม
เจ้าบัดที่
โอ้เพิ่นให้กินหาพาหาอยู่หากินให้เพิ่นกินนะ
พี่เขาปุ้นเขาเกิด
อืม
กินพี่ปลาคำหวานก็มีเด้อพี่
อืม
พี่คำหวาน
นั่น โอ้ยกินแกงยอดหวายพี่ละ
กินเข้าไป ยังระบาดนี่
ที่เผากู
พี่
เก็บข้าวกู
เอาพี่เขา
นี่บ่
ไปเอา
เอาใส่เอาใส่
เฮ้ยยังหลายแนวแต่พี่
แซ่บบ่ยายไผ
มีใส่ไงแกง
ยายไผแซ่บบ่แกง อื้อกินข้าวปลานี่แซ่บโพดแซ่บโพอยู่เฮียนบ่ว่ากันกินข้าวเด้ อ่าพ่น พ่น อืมนั่นผู้เฒ่าเด้นี่เออมาอยู่ป่าอยู่ดง
เออ เอาให้กูเนี่ยพี่
เออ เออ เพิ่นพาหาอยู่หากิน เพิ่นก็รักสมรักษาเฮาแม่มาหยังเป็นตาแซ่บแท้แม่อันนี้แม่
บ่เติมอีกบ่
เจ้าอย่าพาข่อยมาจังสี่เด้อมันพาข่อยมาสอนหวกเด้อพี่
เออรอบหน้า
เบอ
บานมาสอนหัว
ผู้น่ะเบิ่งแหน่พี่น้องสิพามาสอนหวกบาน
เฮา
สิส่วนบ่
เฮาบ่ได้ลงไปเบิ่งน้ำใน
ซ่อนหยัง
ซ่อนก็อยู่น้ำจันทร์
ห้องเนาะ
บ่มาทางนั้นแหม
ว้ายข่อยอาบน้ำอยู่ห้องเด้อล่ะ
ว่า
แต่ว่าบ่มีหวกเด้อ
อืมเฮาก็หกอืม
เอากินบัดที่นี่
กินข้าวกินข้าว
เอา
เออก็หลายคำเดี๋ยวขอยก็สิอิ่ม
ไปลงไปอาบน้ำไหม ไปอาบน้ำอยู่ห้องล่ะข่อยก็ต้องขึ้นมา
เขามาเนี่ยตื้อเขามาจัดสถานที่ไว้ให้เรียบร้อย
ถอด ถอดรองเท้าก่อน กินกินกินให้มันอิ่ม
<laughs> เก่าเก่ามาหอด <laughs> ง่ายหนาขึ้นเนี่ยมาเก่าแห้งแท้
พอโรงเรียนนี่นี่ว่าเนี่ย
เก็บมาแต่ใส่นี่
คนผู้เก่าเนาะ
ไปเก็บอันนั้นยอดจูดมาบ่คือเก่าเด้บาดวางมาตอนแรกงามงามเด้หัวหน้าข่อย บาดนี้ละเก่าโพดเก่าโพดพากันหัวก็มาหอดเศร้าเมื่อย
เจ้าก็เบิ่งอันยอดผักหวานข่อยแหน่
<laughs> ปาดยอดผักหวานบาดนี้ พี่น้อง อยากบ่พูดอ่ะ
ต้นเดียว
โอ้ยยอดผักหวานกับหนาคนยังเป็นคนละอย่าง
ละ
<laughs> ไม่ใช่ไผ ยอดผักหวานกับหนาคนคนละอันเลยวะ <laughs> เอ้ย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 
รุ่นของพ่อใหญ่เตือนนะมันแกงหวาน
เบิ่งเบิ่ง เบิ่งพ่อใหญ่ตื้อแห้งเก่าแห้ง
ไทย
โอ้ยพี่พากันเมื่อย สิเลิกแล้วสิเมื่อบ้านได้แล้วพี่น้อง กลับบ้านกลับซอง พูดน่ะ นั่งจอบปอกจูด ใส่ผู้บ่าวเอาอันของอันมากันอันเอาเอาอันผักหวานให้เบิ่งในพี่น้องมีหอดผู้บ่าวแล้วเบิ่งแน่เบิ่งหน้าเด้อน่ะหน้าเก่าๆนี่ <laughs> หน้าเก่าๆโหลๆนี่ก็มีผู้บ่าวเก็บผักหวานให้แม่ยายตื้อเอาพ่อใหญ่ตื้อก็ได้ โอ้ย คักบ่คำแล้วแล้วเนาะแม่เนาะเฮากลับบ้านบัดนี้ อืมกลับบ้านกลับซอง เอาคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ยายป้อมเด้อพี่น้องเด้อสวัสดีค่ะ